สวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ The Star Podcast รายการที่จะพาคุณออกเดินทางผ่านจักรวาลไปกับความรู้และความลึกลับของอวกาศ ดิฉันขมิ้นค่ะ
และดิฉันเบียร์ค่ะ
ค่ะ ในตอนนี้นะคะเราจะมาพูดถึงเรื่องของดาวเสาร์นะคะ หนึ่งในดวงดาวเคราะห์ที่มีความงดงามและมหัศจรรย์ที่สุดในระบบสุริยะของเราค่ะ
อืมดาวเสาร์ที่มีแหวนใช่ไหมคะที่มีวงแหวน
ใช่ค่ะคุณเบียร์ดาวเสาร์นะคะเป็นดาวเคราะห์แก๊สนะคะที่มีความใหญ่เป็นอันดับสองนะคะรองจากดาวพฤหัสเลยค่ะโดยดาวเสาร์นะคะมีขนาดใหญ่กว่าโลกถึงเก้าเท่าเลยค่ะโดยไม่รวมกับขนาดของวงแหวนนะคะซึ่งจะประกอบด้วยแก๊สไฮโดรเจนและฮีเลียมเป็นส่วนใหญ่ค่ะเนื่องจากดาวเสาร์นะคะมีความหนาแน่นน้อยกว่าน้ำนะคะทำให้ดาวเสาร์เนี่ยสามารถลอยน้ำได้นั่นเองค่ะคุณเบียร์
โอ้โหสุดยอดมาก
ค่ะ ซึ่งเอกลักษณ์ของดาวเสาร์นะคะคือการมีวงแหวนขนาดใหญ่และมีความสวยงามนะคะ แม้ว่าดาวดวงอื่นอย่างเช่นดาวพฤหัสดาวเนปจูนหรือว่าดาวยูเรนัสจะมีเหมือนกันนะคะ แต่ว่าวงแหวนของดาวเสาร์นะคะมีขนาดใหญ่กว่ามากเลยค่ะ จนสามารถใช้กล้องโทรทัศน์นะคะหรือว่ากล้องดูดาวขนาดเล็กนะคะที่มีกำลังขยายตั้งแต่ สามสิบ เท่าขึ้นไปส่องเห็นวงแหวนของดาวเสาร์ได้ค่ะ
ค่ะแล้วถ้าพูดถึงดาวเสาร์เนี่ยเป็นคุณขมิ้นคุณขมิ้นจะนึกถึงอะไรคะ
ก็คงต้องนึกถึงวงแหวนนี่แหละค่ะคุณเบียร์
อาแน่นอนค่ะถ้าเราพูดถึงดาวเสาร์นะคะคนส่วนมากก็จะนึกถึงวงแหวนที่งดงามนะคะเพราะว่าเป็นเอกลักษณ์ของดาวเคราะห์ดวงนี้เลยนะคะซึ่งวงแหวนนี้นะคะค้นพบจากกาลิเลโอนะคะเป็นคนแรกนะคะที่สังเกตเห็นวงแหวนในปีพศ สองพันหนึ่งร้อยห้าสิบสาม ค่ะเขาจะเห็นเป็นลักษณะคล้ายหูสองข้างของดาวเสาร์นะคะจนในเวลาต่อมานะคะปีพศ สองพันหนึ่งร้อยเก้าสิบแปด นะคะคริสเตียนไฮเกนนะคะได้ใช้อุปกรณ์ที่มีความละเอียดนะคะแล้วก็ค้นพบว่าสิ่งที่กาลิเลโอเห็นนะคะคือวงแหวนของดาวเสาร์นั่นเองค่ะแต่ว่าคุณขมิ้นคะเชื่อไหมคะว่า
ค่ะ
วงแหวนที่เราเห็นนะคะมีมากกว่าแค่ความสวยงามนะคะ
ค่ะคุณเบียร์
เพราะว่ามันมีความลึกลับแล้วก็เรื่องราวต่างๆซ่อนอยู่อ่ะเดี๋ยวไปฟังกันพร้อมกันดีกว่านะคะก็คือวงแหวนของดาวเสาร์เนี่ยนะคะไม่ใช่แค่แผ่นบางๆรอบดาวแต่จริงๆแล้วนะคะจะประกอบไปด้วยเศษหินเศษน้ำแข็งและฝุ่นขนาดเล็กค่ะจะหมุนอยู่รอบดวงดาวและในขณะที่ดูเหมือนเป็นแถบแนบชิดติดกันนะคะแต่ว่าในความเป็นจริงแล้ววงแหวนแต่ละวงนะคะจะมีระยะห่างที่ค่อนข้างใหญ่ระหว่างกันนะคะวงแหวนที่มีช่องว่างสำคัญนะคะจะเรียกช่องว่างนั้นว่าช่องว่างคัสชินีค่ะซึ่งจะมีความยาวถึง สองหมื่นเจ็ดพัน กิโลเมตรเลยนะคะส่วนวงแหวนที่กว้างที่สุดสามารถยาวได้ถึงเกือบหนึ่งล้านกิโลเมตรกันเลยทีเดียวค่ะ
ยาวมากเลยนะคะ
ใช่ค่ะ แล้วก็มีความหนานะคะหนึ่งกิโลเมตรนะคะ ซึ่งจากการหมุนของเศษเหล่านี้นะคะ จะเป็นไปด้วยความเร็วสูงสุดจะอยู่ที่ประมาณ สี่หมื่นแปดพัน กิโลเมตรต่อชั่วโมงเลยทีเดียวค่ะ
ซึ่งถือว่าเป็นความเร็วที่เร็วมากเลยนะคะคุณเบียร์
ใช่เร็วมากเลยค่ะ
ค่ะแล้วรู้ไหมคะว่าวงแหวนเหล่านี้นะคะไม่ได้คงอยู่แบบนี้ตลอดไปค่ะวงแหวนของดาวเสาร์นะคะก็กำลังจะหายไปอย่างช้าๆค่ะโดยนักวิทยาศาสตร์นะคะได้คาดการณ์ไว้ว่าภายในหนึ่งร้อยล้านปีนะคะวงแหวนเหล่านี้อาจจะสลายหายไปหมดค่ะคุณเบียร์เกิดมาจากอนุภาคในวงแหวนนะคะถูกดึงดูดเข้าหาดาวเสาร์โดยแรงโน้มถ่วงค่ะบางครั้งนะคะก็อาจจะถูกลมสุริยะนะคะเป่ากระจายไปในอวกาศก็ได้เช่นเดียวกันค่ะคุณเบียร์
อืม อ่าแล้วก็ดาวเสาร์นะคะไม่ได้มีแค่วงแหวนสวยๆนะคะยังมีดวงจันทร์มากมายถึงแปดสิบสามดวงกันเลยทีเดียวนะคะ
ค่ะ โหเยอะมากเลยค่ะ
ใช่ค่ะซึ่งดวงจันทร์ที่เรารู้จักกันนะคะก็คือดวงจันทร์ไททันนั่นเองค่ะ
อ่า
เคยได้ยินไหมคะคุณขมิ้น
เคยได้ยินค่ะ
ค่ะดวงจันทร์ไททันนะคะเป็นดวงจันทร์ที่ใหญ่ที่สุดของดาวเสาร์นะคะไททันเนี่ยจะมีบรรยากาศที่หนาทึบนะคะมีบรรยากาศคล้ายโลกของเราแต่ไททันเนี่ยจะมีแก๊สมีเทนแล้วก็ไนโตรเจนอยู่เป็นจำนวนมากค่ะค่ะแล้วก็จะมีวงจรมีเทน
อ่า
แทนวงจรน้ำที่เป็นของโลกนั่นเองค่ะ
โหน่าสนใจมากเลยนะคะ
สุดๆเลยค่ะ
ค่ะหลายคนอาจจะสงสัยว่าเรามีโอกาสจะไปสำรวจดาวเสาร์และไททันกันได้ไหมคะคุณเบียร์
วิทยาศาสตร์อะไรก็เป็นไปได้นะคะคิดว่าเรามีโอกาสที่จะไปสำรวจได้แน่นอนค่ะ
ค่ะคำตอบก็คือมีโอกาสนะคะ โดยองค์กรนาซานะคะเคยส่งยานสำรวจชื่อยานแคสซินีนะคะไปสำรวจโคจรรอบดวงจันทร์ตั้งแต่ปี สองพันสี่ แล้วค่ะ โดยทำการศึกษาอยู่ถึง สิบสาม ปีนะคะ ในระหว่างนั้นนะคะยานก็ได้ส่งข้อมูลสำคัญสำคัญมายังโลกอยู่มากมายค่ะทำให้นักวิทยาศาสตร์นะคะเข้าใจถึงธรรมชาติของวงแหวนแล้วก็ไททันได้อย่างดียิ่งขึ้นค่ะ
อ่า
ค่ะไม่เพียงเท่านี้นะคะยังมีโครงการใหม่ๆค่ะที่กำลังมุ่งหน้าไปสำรวจไททันในอนาคตนะคะยานอวกาศคือยาน Dragonfly นะคะของ NASA ก็กำลังอยู่ในการเตรียมตัวนะคะและมีกำหนดจะส่งไปถึงไททันภายในปี สองพันสามสิบสี่ ค่ะโครงการนี้นะคะจะนำยานอวกาศขนาดเล็กนะคะไปสำรวจพื้นผิวของไททันนั่นเองค่ะซึ่งน่าจะช่วยไขความลับเกี่ยวกับบรรยากาศและสภาพแวดล้อมของดวงจันทร์ดวงนี้ให้มากยิ่งขึ้นอีกด้วยค่ะคุณเบียร์ค่ะ
อือหืออ่ะครบแล้วนะคะและนี่คือเรื่องราวที่เกี่ยวกับดาวเสาร์ที่พวกเรานำมาฝากกันในวันนี้นะคะหวังว่าทุกคนจะสนุกและก็จะได้รับความรู้ไปด้วยกันนะคะอย่าลืมติดตามตอนต่อไปของ The Star Podcast แล้วพบกันใหม่ในตอนหน้าค่ะสวัสดีค่ะ
The Star Podcast สวัสดีค่ะ